เราจะทำให้เราเชื่อได้ยังไงว่าเราไม่เห็นแก่ตัว
อย่างแรกเราอาจจะต้องปรับ mindset กับตัวเองก่อนว่า การที่เราจะดูแลตัวเองอะไม่ได้แปลว่าเห็นแก่ตัว อย่างสมมุติว่าให้เราเลือกให้ให้คน เขียนความสำคัญ ของแต่ละคนในครอบครัว คนอื่นก็จะเขียนละ เบอร์หนึ่งพ่อแม่น้าพี่น้อง แล้วมักจะเอาเราเป็นคนสุดท้าย
อืม
หางแถวอะอะ
ค่ะ
คำว่าหางแถวเลยล่ะ
ใช่
ถามว่าอ้าวทำไมอะทำไมบางคนนะคุณอ้อมแพมให้เขาเขียนอย่างเงี้ยอ้าวแล้วแล้วแล้วคุณอยู่ตรงไหนเอาไม่มีแม้กระทั่งตัวเองอ้าวลืมเอาบางคนบางคนอ้าวลืมตัวเองไปอ่ะทีเนี้ยมันก็คือเป็นการที่มีมีหัวแถวใครก็ตามที่เรารู้สึกว่าเขาสำคัญที่สุดมาจนหางแถวคือคนสุดท้ายคือตัวเรา
อืม ค่ะ
แต่แพมอยากจะลองให้ปรับ mindset ใหม่ว่าจากแถวตั้งอย่างเงี้ย
ค่ะ
ให้ลองมาเปลี่ยนเป็นแถวหน้ากระดานอะเป็นคนแถวหน้ากันหมดรวมทั้งตัวเราด้วย
อา อา
อันเนี้ย เราดูแลทุกคนและเราก็ดูแลตัวเราเองด้วย เราไม่ลืมเราจะไม่ทอดทิ้งตัวเองอะเราจะไม่ลืมตัวเองอะจัดจัดแถวใหม่อะ